สวัสดีครับ รายการเล่าเรื่องพระครับ วันนี้ขอชวนทุกท่านมาที่วัดบางคูวัดนอก จังหวัดปทุมธานี เพื่อร่วมทำบุญปฏิสังขรณ์ยกพระอุโบสถ ที่ทรุดตัวจนทำให้เกิดรอยแยก รอยแตกร้าว เป็นแนวยาวตามภาพที่เห็น และซ่อมแซมหลังคาพระอุโบสถที่รั่ว รวมทั้งศาลาการเปรียญบางส่วนที่ทรุดตัวจนเกิดรอยแตกร้าว ให้สามารถใช้งานในพระพุทธศาสนา และการสาธารณกุศลได้ตามปกติ วัดบางคูวัดนอก หรือที่ชาวบ้านแถบนั้นนิยมเรียกกันว่าวัดปากคลอง ตามลักษณะภูมิประเทศที่ตั้งวัด วัดบางคูวัดนอก ตั้งอยู่ริมคลองบางคูวัด และแม่น้ำเจ้าพระยา สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย สันนิษฐานว่าชาวมอญที่อพยพมาจากเมืองร่างกุ้ง ช่วยกันสร้างวัดนี้ขึ้น เนื่องจากมีเจดีย์ที่เป็นรูปทรงมอญปรากฏให้เห็นเป็นหลักฐานอยู่จนทุกวันนี้ ปัจจุบันมีพระอาจารย์ขวัญเป็นเจ้าอาวาส ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เป็นที่เคารพนับถือในหมู่ชาวบ้าน และลูกศิษย์ลูกหาเป็นอย่างยิ่งครับ ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัด ที่ชำรุดเสียหาย ขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญบูชาวัตถุมงคลต่างๆได้ดังนี้ครับ ร่วมทำบุญ 200 บาท รับเหรียญพ่อแก่ หลังยันแก้วหน้าม้า ร่วมทำบุญ 399 บาท รับเหรียญดอกบัว เนื้อทองแดง จานมือ ร่วมทำบุญ 499 บาท รับรูปหล่อพระอาจารย์ขวัญ เนื้อทองแดง ร่วมทำบุญ 500 บาท รับพญานกถึดทือ ซึ่งพญานกถึดทือนี้สร้างตามตำราหลวงปู่ศุขเลยนะครับ โดยส่วนตัวผมแนะนำว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับ ร่วมทำบุญ 500 บาท รับเหรียญพ่อแก่ หลังยันแก้วหน้าม้า ลงยาสีแดง ร่วมทำบุญ 500 บาท รับหนุมานปิดตา เนื้อไม้แกะ สวยงามมากเลยนะครับสำหรับหนุมานปิดตารุ่นนี้นะครับ ร่วมทำบุญ 1,000 บาท รับตะกรุดยันแก้วหน้าม้า ตะกรุดของวัดบางคูวัดขึ้นชื่อมากเลยนะครับ ร่วมทำบุญ 1,599 บาท รับรูปหล่อพระอาจารย์ขวัญ เนื้อเงิน ร่วมทำบุญ 3,799 บาท รับรูปหล่อพระอาจารย์ขวัญ ขนาดหน้าตัก 5 นิ้วครับ สามารถร่วมทำบุญได้ที่วัดบางคูวัดนอก ตำบลบางคูวัด อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี หรือที่ Facebook ศิษย์วัดบางคูวัดนอก และอีกช่องทางหนึ่งให้โทรสอบถามที่หลวงพี่นุ ตามเบอร์โทรที่ปรากฏให้เห็นเลยนะครับ หรือท่านที่อยากร่วมทำบุญ สามารถโอนเข้าบัญชี วัดบางคูวัดนอก ตามที่ขึ้นได้เลยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้รายการเล่าเรื่องพระ สวัสดีครับ